กลับมาช่วงนี้อัปเดตความเคลื่อนไหวของนักเตะทีมชาติไทยในชุดใหญ่นะคะ ซึ่งตอนนี้เดินทางไปที่ไชนีสไทเปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีโปรแกรมในศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือก เวลานี้เองพวกเขาก็กำลังลงซ้อมอย่างต่อเนื่องค่ะ อัปเดตความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกชุดใหญ่นะคะ ที่เตรียมลงทำศึกการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกลุ่ม D นัดที่ 4 ที่จะพบกับไชนีสไทเปค่ะ โดยเมื่อวานที่ผ่านมาทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทย ได้ลงฝึกซ้อมครั้งแรก หลังจากเดินทางไปถึงไชนีสไทเป ที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยแห่งชาติฉางฉี การฝึกซ้อมครั้งนี้เน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกายและปรับตัวกับสภาพอากาศและลูกบอลเป็นหลัก ก่อนการฝึกซ้อม สุพนันท์บุรีรัตน์แบ็คขวาทีมชาติไทย ให้สัมภาษณ์ว่า ตอนนี้เพื่อนๆในทีมพยายามฟื้นฟูร่างกายให้เร็วที่สุดสำหรับเกมต่อไป ทุกคนต่างอยากลงสนาม อยู่ที่โค้ชจะเลือกใช้ใคร ทุกคนก็พยายาม support กัน ส่วนกรณีที่ท่านนิโก้ไปเล่นปีกขวา แล้วผมต้องเล่นแบ็คขวา เราคุยกันตลอด คิดว่าไม่มีปัญหาอะไร การเล่นแบบ false nine อยู่ที่เทคนิคและวิธีการของโค้ชว่าจะให้นักเตะเล่นอย่างไรทำอย่างไรไชนีสไทเปชุดนี้พวกเขามีคุณภาพ สู้เราไม่ได้ แต่เราพยายามเล่นเกมรับเยอะ ไม่รู้ว่าในบ้านของพวกเขาจะเปิดเกมบุกเพิ่มขึ้นหรือไม่ แต่เราก็คุยกันเรื่องเกมรุกเพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้น ด้านวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญกองกลางทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์ว่า เรามาซ้อมกันอีกที เมื่อวานก็มาถึงกันดึก โค้ชเน้น pattern เกมรุก และอยากให้กลับไปพักผ่อนเยอะๆ สภาพร่างกายตอนนี้โอเค คนที่ไม่ได้เล่นเกมแรกได้ซ้อมแยก small size และพร้อมเป็นพิเศษสำหรับนัดที่ 2 สภาพสนามต้องไปดูสนามจริง วันนี้เราไม่ได้ซ้อมสนามจริง คิดว่าสนามจริงอาจจะดีกว่าสนามซ้อม หญ้าใบใหญ่ก็ต้องปรับตัวให้เร็วขึ้น สิ่งที่ต้องปรับจากเกมแรก คิดว่าเกมรุกเราต้องเข้าทำให้ชัวร์และเร็วกว่าเกมแรก ถ้าอยากยิงเขาได้อย่างเกมก่อน เรายังยิงประตูได้ช้า อาจจะมีความกดดัน ถ้าได้ประตูไวจะเล่นง่ายขึ้นและทำประตูได้ไวมากขึ้น สำหรับทรงวุฒิและสันติภาพที่เข้ามาเสริมค่ะ ทั้งคู่เคยติดทีมชาติไทยมาก่อนแล้ว คิดว่าปรับตัวไม่ยาก อยู่ที่แท็กติกของโค้ชว่าต้องการอะไร เป้าหมายเกมนี้คือ 3 แต้มและยิงให้ได้มากที่สุด เพราะประตูได้เสียมีผล ทุกคนอยากเก็บ 3 แต้มและยิงให้ได้มากเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของตาราง สำหรับทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกลุ่ม D นัดที่ 4 พบกับไชนีสไทเป ณ ไทเปมูนิซิปอลสเตเดียม วันที่ 14 ตุลาคม เวลา 17:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมนะคะที่เราจะทำได้ตามเป้าหมายนะคะ เพราะว่าในเกมที่แล้วเจอกับไชนีสไทเปเราเอาชนะไป 2-0 มาในระบบ False Nine แต่ว่าทางไชนีสไทเปเองเนี่ยก็ เล่นอึดอัดหน่อยนะคะ เพราะว่าเขารับลึก แล้วก็ไม่ค่อยปล่อยพื้นที่ให้เราได้สร้างโอกาสในการใช้เกมรุกมากนักนะคะ แต่ว่าของเราเองเนี่ยก็อาจจะต้องไปพัฒนาในเรื่องของการจบสกอร์ เพราะว่าโอกาสในการเข้าทำเยอะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นประตูได้แค่ 2 ประตูเท่านั้นนะคะ
ความเฉียบคมนะคะที่เป็นปัญหาของช้างศึกทีมชาติไทยมาพักใหญ่ๆนะคะ
อืม
แล้วก็ในชุดนี้ค่ะทางมาซาทาดะอิชิอิเรียกกองหน้าที่เป็นกองหน้าธรรมชาติไปเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนั่นก็คือธีรศักดิ์เผยพิมายนะคะจริงๆก่อนที่จะเริ่มในช่วงฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้ก็มีกระแสในโลกโซเชียลว่าอยากจะให้เรียกนักเตะหลายๆคนเข้าสู่ทีมหรืออย่างมุ้ยธีรศิลป์แดงดาหรืออะไรก็ตามแต่นะคะแต่ท้ายที่สุดในเมื่อกุนซือที่ทั้งสมาคมและแฟนบอลก็ฝากความหวังไว้เขาตัดสินใจแบบนี้ก็หวังว่าทีมไทยจะทำผลงานได้ดีนะคะอย่างที่คุณโอปอบอกค่ะว่าต้องการเก็บ3คะแนนเพื่อจะคว้าที่1ของกลุ่มนะคะแล้วก็โควต้าการเข้าไปเล่นในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายให้ได้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็การมาในครั้งนี้เนี่ยทางไชนีสไทเปเขาน่าจะปรับวิธีการเล่นนะคะ จากการให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาน่าจะเล่นเกมรุกมากขึ้น
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ มาซาทาดะอิชิอิก็มองว่ามันเป็นเรื่องดี เพราะว่าพอเขาเล่นแบบนั้นมา ก็ทำให้ทีมไทยน่าจะมีโอกาสนะคะในการทำประตูได้มากขึ้น เพราะว่าเกมที่แล้วอย่างที่บอกไปว่ามันมีความอึดอัดอยู่พอสมควร เพราะว่า
อืม
ของเราเองเนี่ยก็เล่นกันอย่างใจเย็นเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่ได้ใช้เกมรุกมากนักนะคะ รอจังหวะ เพราะว่ามันบุกไม่ได้ด้วยอ่ะเขาปิดพื้นที่แน่นเลยนะคะ
อืม คือในการเล่นในบ้านเขาก็คงจะมาเล่นรับจ๋าไม่ได้แล้วนะคะก็ต่อหน้าแฟนบอลแล้วก็ต้องการผลการแข่งขันด้วยพอเขาเปิดเกมรุกใส่เรามากขึ้นเราก็จะมีพื้นที่ในแดนบนมากขึ้นนะคะก็หวังว่านักกีฬาไทยจะสามารถฉกฉวยโอกาสแล้วก็จบสกอร์คว้าชัยกลับมาได้ค่ะ
อืม ค่ะ